สวัสดีเจ้าค่ะ ฝนตก คือสิตกกะตกเฮ้ยบ่ฟังฝ่าบ่ฟังไฟได้ฝนพี่น้อง กินกับมากลิ้นฟ้า มากลิ้นฟ้า คลิปไม่ใช่นี้ก็จะเป็นคลิปแบบอีสานนะคะใครเป็นคนกินอาหารอีสานแล้วแต่ท่านผู้จะชอบนะคะเนาะชอบแบบใดก็ดู ตามที่พวกเจ้าชอบด้วยค่ะ หอมใหญ่ โอ้ยอยู่ มาเด้อค่ะกิน ก๋วยเตี๋ยวฝนตกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ ตีนไก่ เห็นบ่เนาะค่ะเห็นหนูไปดูซิเห็นไหมคะป้าๆนะเห็นมาม่าไหม
เห็น
เห็นใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
มาตอนแม่นั่งตรงนั้นทุกครั้งเขาก็เห็น
แล้วคะ
มาม่านี่เขาก็เห็น นี่เขาก็เห็น
โอเคค่ะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
โอเคค่ะลูก
อย่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระขี้นก ไม่มีมะระ กระเทียมเกี่ยว แคบหมูใส่ไปแล้วนะคะผัก หนูไม่กินกับแม่เหรอ อันนี้มันแฮมนึกว่า
มันแฮม นะว่ามันเป็นแฮม ก็มันก็เปียกแฮมก็เปียกนะนะว่าแฮมก็เปียก มันก็ใช่มันแฮม
ไม่เอา นึกว่าหมูอบ
ขอกินหน่อย
มาสวัสดีกันด้วยกันกับแม่ก่อน
ไม่หนูสวัสดีแล้ว
เหรอ ค่อยๆนะคะม้วนๆกินเลย
ไม่ได้
ไม่มีมะระ เลยกินกับ มากลิ้นฟ้า น้องน้ารู้จักอยู่ใช่ไหมคะมากลิ้นฟ้า
ใช่ อย่างนี้
ทั้งใช่ไหมทั้งแอนสกายใช่ไหม
มา
กลิ้น
ลิ้นฟ้า
ฟ้า ตรงๆ อันนี้ก็บักสตอค่ะ เพจหนูนาสวีเดนจะเป็นเพจลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
Say so, say so,
อีสานบ้านนอกบ้านนอกกิน ก็กินแบบบ้านนอกเนี่ย
say so.
เพราะว่าข่อยเป็นคนบ้านนอก เมื่อนี้ให้ความสำคัญมากลิ้นฟ้า เดี๋ยวค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเป็นไข่พี่น้อง เป็นโควิดหรือเปล่าเนาะเนาะ โอ้ย ตีนไก่ขมดีดีโอ้ยตีนไก่ขมดีดีปะนะโอ้ย บักลิ้นฟ้าพี่น้อง ขอโทษด้วยค่ะ เป็นหวัด เอาอย่าง หอมหัวใหญ่ ถ้ามี หอมต้นหอมฝรั่งต้นหอมเฮาแหม บ่อยากเสร็จ
Chapter
ฮะ
2 på Piggy. Chapter 2 på Piggy.
มันไม่มีมะระนะคะท่านผู้ชมดิฉันก็เลยกินใส่มะลิ้นฟ้าเจ้าค่ะคมๆมื้อ กินคมๆเป็นสาวเป็นนางก็กินได้เด้อกินคมๆ <laughs> จมูกแตกพร้อม ก้มหน้าแบบนี้ขี้มูกแตกนะคะ ขอโทษขออภัยขออภัยอะไร อ้ำกับ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะกับเบรกไอ้นี่ลงเนาะนางเอก อย่าลืมนะเจ้าค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา นี่ละมองมันแสบ มองโดดกระดูกคอต่อไก่นี่ละ หอมขาวก็ได้ มันจะจือบ่ กระโดดกระเดียแถววัด วัดอุปซาลา ถ้ามีหัวหอมพี่น้อง ทักไปเถอะเด้อ ก็จังสี่แล้วมากินพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าข่อยก็เน้นเรื่องผักนี่ล่ะให้พวกเจ้าอันนี้เนาะค่ะ บาง อย่างมันก็มีเผ็ดขี้มูกแตกข่อยก็เป็นหวัด จุบจุบจับจับจับจวบเจ้าค่ะ อีหมอน้องมาแนงบัด น้องนาค่ะสวัสดีแล้วไปแล้วเร็ว